โอเค check one check two check three โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะฮะ เดี๋ยวลองดูกันว่า จะมีอะไรให้น่าเล่นบ้างนะครับผม วันนี้ผมใช้การ์ดจอเป็น 1650 Super ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเขาบอกขั้นต่ำ1660 น่าจะต้องปรับ low แบบมาก ๆ เลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้ไหม ว้าว beta โอเค อย่างแรกเลยปรับ option ก่อน low แบบ low สุดๆ ที่เขาเอามาให้ low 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 โอเค พร้อมที่จะไปเล่นกันแล้ว start โอ้ what the fuck โอเค Hunter Particle Hunter โอเค ปรับแต่งตัวละครก็ยังพอคมชัด เหลือแค่เล่นในเกม เดี๋ยวน่าจะรู้อีกเรื่องหนึ่ง ทรงผม ดูซิมีแบบ twin tail ไหมทรงนี้แล้วกันนะฮะ
2 hours later.
เอาล่ะไอ้หนู ฉันพร้อมแล้ว ออกเรือเรือน้องยูมิกับป๊อปปี้ ฟ้ามาเชียว ดัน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 โอเค
Let's do this.
Let's do this หน้าฟ้าเชียว <laughs> เอ้ย บอกแล้ว trailer นี่ระดับแบบพิกเซลดินน้ำมันนะครับผม ตามที่ไหวครับผมคอมผม
Nothing so far. Oh, hey there.
1650
Hey!
Hey there hey
Over here!
ทางนี้
Over here, Hunter!
เอามาเฮียมาเร็วนักล่ะ เฮ้ย ตัดมาตอนเด็กกันนะ
Reputation, no
ข้ามมาเลยแล้วกันนะครับผม
Yes, sir.
Yes sir skip เรามีสิ่งพูดด้วยคุณทำมาเล่นไป Made Mission Chapter 1 ทะเล
Here we go.
ทราย
Hold on.
อันนี้เราขี่อยู่หรือเปล่าเนี่ย
Save that girl!
WASD โอเคมันสอนอยู่ Control Camera
Don't think we can make it through there.
โอ้ย หินเป็นหิน หินเป็นพิกเซล บอกเลยว่าเป็นพิกเซล <laughs> แตกเป็นพิกเซลเล
We can go over.
ย
Looks like it knows the way.
Go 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 ดูดินน้ำมันนะครับผม <laughs> เห็นแล้วขัดใจจริงๆเลย บ้าที่สุด ตามผู้หญิงไป ที่เราบังคับได้ยัง ไม่นะ
She's in trouble.
เธอโดนดูดเข้าไป เรากำลังไปช่วยอยู่นี่แหละ กด F โอเค ดึงนกมา ไฟสเกมเมอร์ นี่ไฟสเกมเมอร์ เรียบร้อย จากการนกจากการนี่หนอนเสร็จไปขี่ต่อครับผม เร็วเข้า อย่าโดนดูด รีบขึ้นเลย Let's go ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
I'll cover you.
ตามฉันมา เฮ้ย อยู่มีเสียงพูดด้วย I'm Screamer นี่ยิงใส่ ต้านเสียง อย่าเข้ามานะเจ้าไส้เดือน โอ้ มันมุดอย่างเมามันเลยอ่ะ ต้องรอจังหวะตอนที่มันคุ้นขึ้นมา ไม่รู้โดนหรือเปล่า ได้อย่างนั้นแหละ
On your flank!
Are you afraid? แมวมีเสียงพูดด้วยโคตรเจ๋ง ดึง
Look at all of them! On the rocks, too!
F โอเค ดึงให้มันล่วง เราจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยกัน ทุกคน เฮ้ย ทางนี้
Look, the others!
ดูนั่นเพื่อนทุกๆคนนี่นะ
Got company!
คนอื่นๆด้วย โอ้ มันยังตามมาอยู่ ทำยังไงดีครับ นักล่า นี่ เอาไป โอ้ มีเป็นแบบปลาสลิด ดาบยักษ์ดาบใหญ่ งอ กลางลำ โคตรจะเด้เลยครับ
Here.
ฮัลโหลเจ้าหนู ไม่เป็นไรแล้วนะ พี่มาช่วยแล้ว
You're okay now.
เธอจะโอเคนะ
Smooth?
พูดอะไรพี่ไปดูเรื่อง เฮ้ย
Hey,
โอเคเธอปลอดภัยแล้วนะตอน
it's okay.
นี้
You're safe now.
เราจะช่วยเธอเอง
Yo.
โย่
So much for this region being uninhabited.
ข้ามไป พอได้อยู่ เอามา
Oh, that's right. Have you...
มาคุยกันโอเค มันสอนเกี่ยวกับการใช้อาวุธ yes เอามาไปเลย
Wonder.
โอเค ดูซิว่าเราจะเล่นอะไร เราจะเล่น hammer ค้อนยักษ์ค้อนปีศาจ confirm แล้วก็ back กดคลิกขวา
You can try out your weapon.
ว่าไงน้องยูมิลงไปเล่นน้ำเลยเหรอ เอ้ย ยูมิมันพายเรือลังนกไปเหรอเนี่ย ไอ้นี่ปลา นี่ตะตกไงอะ <laughs> เป็นพิกเซลเลย เห็นแล้วขาดใจขาดใจสุดๆ กด trap โอเค เพื่อขึ้น ฉันพร้อมจะขี่แล้ว ฉันได้เสียงจากในถ้ำด้วยล่ะ ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
Down there.
ข้างล่างนั่น What the fuck <laughs> กบพอลิกอนคนก็พอลิกอน <laughs> เลียแบบใด เลียแบบเยลลี่ แจม คาตาคาบะ หน้านี่ลอยเชียว <laughs> Oh my god นี่ผมเล่นบน PS1 ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวออกไปจากตัวฉันนั่นแล้วเข้าไอ้หนูไปเถอะ ไม่นะ ไม่ นี่ยิงใหญ่ กับดักโดนหน้าพอดี นักล่ามาช่วยแล้วเส้นมาม่าติดหน้าเธออยู่ไป ฉันจะไม่ออกมาจากตรงนี้หรอก เฮ้ยเร็วเข้า รีบๆเลย ช่วยกันดัน โอ้ยเป็น <laughs> นั่นกบเหรอนะ เอาล่ะแต่ช่างมันเถอะโอ้โหเฟรมร่วง camera focus
The entire into immediately
อุ้ยโดนเลีย
It's targeting you!
โอเคกิ้งกด
Be careful!
spacebar ตี กด R ค้างเหรออ๋อเพื่อชาร์จโอเคชาร์จแล้วฟาด ชาร์จแดงกำฟาด ล้มอย่างนี้ต้องตี ดูไม่ออกหรอกว่ายังไงแต่มันล้มอยู่มันกำลังดิ้น ต้องตีตี รอไว้น้องยูมิ แม่กำลังชาร์จฟาด คลิกซ้ายคลิกขวาเมื่อกี้อะไร ง้าง ฟาดเต็มแรงคลิกซ้ายคลิกขวา โอเคตีอย่างต่อเนื่อง นี่ โอเคสอนอะไร อ๋อจุดอ่อนจะขึ้นรอยเป็นโฟกัสแดงๆ กด shift คลิกขวาเพื่อ focus strike โอเคนี่ไงขึ้นแดงๆแล้วต้องเช็คมันมีตรงขา แล้วก็ตรงลิ้นมัน smash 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 คลิกซ้าย โอเค ชาร์จ ตี 49อืดจังวะ หนีอีกแล้วไอ้กบบ้านี่ หนีเก่งซะด้วยนกฉันอยู่ไหนวะ มาละ โอเคมันกำลังจะไปนอนพัก บอกแล้วว่าง้างรอแล้วครับนอนอย่างนี้ วาบ สูง แตก สักทีนะ <laughs> สักทีนะ เฮ้ยพอแล้วฟาไม่พักเลย เฉือนเนื้อกบก่อน โอเคเอ็นเลยครับผม จบ quest กัน Quest complete จบสักที นั่งไล่ตีกบมานานกบแบบพิกเซล Set all to box yes ก็พอเล่นได้นะ แต่เฟรมแบบอาจจะลดมาเหลือ 29 25 นะครับผม นี่ปรับต่ำสุดแล้วแบบเท่าที่ไหวนะครับผม โอ้นี่อะไรอะ ลู เช็คแป๊บ
Safe now.
เป็นไงบ้าง
There.
ช่วยเขาได้ไหม น่าจะได้แล้วล่ะ แต่ตัว NPC ยังกลายเป็นอัลกอริทึมอยู่เลย
I'm Sai. My sister and I.
What the fuck
You.
Damn รับไม่ได้
The others and I are
รับไม่ได้ What happened back ไอ้ข้างๆก็
How did you end up in that?
ไอ้นี่เหมือนกัน
And so
Back.
ข้ามๆไป N จบการ สนทนา
I won't do to keep what?
What the hell เก่งมากทุกคน Net Mission Starter Chapter 1 เสร็จแล้ว Complete เย้เก่งมากเลยน้อง เก่งที่สุดเลย NPC แม่งกลายเป็นอัลกอริทึมหมดเลย Thank you for playing ขอบคุณสำหรับการเล่น